114 ซ้ายมือวิชาน้อยพรทวีขวามือผุดผาดน้อยวรวุฒิพิกัด 125 ปอนด์ที่เวทีลุมพินี ศึกครั้งนี้จัดโดยครูเท่าชนะทรัพย์แก้วนะครับโปรโมเตอร์หมายเลขหนึ่งของเมืองไทยในยุคนั้น วันนั้นผุดผาดน้อยคนนี้ครับอายุ 20 ปีวันนี้เขา 43 วิชาน้อยวันนั้น 23 วันนี้ 46 คู่นี้พบกันเมื่อ 23 ปีที่แล้ว วิชาน้อยถือว่าสุดยอดฝีมือไร้เทียมทานผุดผาดน้อยในช่วงเวลานั้นก็สุดยอดของดาวโรจน์ พบกันนี่เป็นการพบกันครั้งแรกนะครับ วิชาน้อยนี่แชมเปี้ยนรุ่นฟลายเวทของราชดำเนินลุมพินีพร้อมกันนะครับ2รุ่นแล้วก็จูเนียร์ไลท์เวทอีก1รุ่นครับ2รุ่น3เส้น จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับย่างเข้ายก2เตะกราด ว่าลูกนี้จะเตะล่างโดนยันหงายท้องไปเลยครับ ผุดผาดน้อยนี่เข็มขัด3เส้นนะครับ3รุ่นฟลายเวทจูเนียร์เฟเธอร์เวทแล้วก็จูเนียร์ไลท์เวท บางกว่าสูงกว่า ขยับขยับจังหวะฝีมือครับถีบทีหนึ่งดูครับมาถีบเบิ้ลเลยครับเท้าไม่แตะพื้นหมดยกที่2เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับมีผุดผาดน้อยนี่พุทธนี่ถีบแหมไม่ใช่เบิ้ลด้วยครับ triple เลยครับ3ทีเตะแล้วก็ดึงขาหลบครับ จะชาร์จเขาโดนยันหงายเก๋งเลยครับ ยันหน้าทองยันโคนขากรรมการวันนั้นเป็นกรรมการเขียวหวานยนตรกิจครับวันห้ามมันอายุ31นะครับเป็นร้อยโทปัจจุบันนี้55ครับเป็นพันโท ยกที่3วิชาน้อยนี่เป็นมวยที่แหมเข้าใจยากจริงๆครับปั๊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 บแล้วอาวุธนี่ คมแล้วก็ ถึงจังหวะอำมหิตนี่อำมหิตจริงๆครับ และเป็นคนที่กาดมวยดูเหมือนแข็งนะครับแต่ว่าพลิ้วไปหมดครับเวลาออกอาวุธนี่ลูกตบนอกตบในด้วยการเตะสะบัดครับพับนอกพับในนี่ร้ายกาจมาก วางแข้ง และเวลา สวมบทโหดนี่แหมซ้ายแกยันขวาแกจิ้มนี่น่ากลัวมากครับ เขี่ยครับดูครับ ผุดผาดน้อย ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นดาวโรจน์ดาวรุ่งครับเจอกับนักมวยที่เป็นสุดยอดของรุ่นนี้ ถีบยันเอาไว้ เขี่ยข้างล่างเปาะแปะเปาะแปะไปเรื่อยครับแต่เผลอไม่ได้ครับเล่นหนักเลย ดูครับนิดเดียวก็ไม่ให้โดนพลิกหลบเร็วมาก มวยคู่นี้นี่สู้กันด้วยสติปัญญาจังหวะฝีมือไหวพริบความปราดเปรียวว่องไวโดยแท้เลยครับ วางแข้ง เผลอไม่ได้ครับแกมีทั้งล่างทั้งบนวิชาน้อยตอดไปเรื่อยครับดีก็อยู่เปล่าๆครับตอดพับนอกพับในอยู่เรื่อยยิงหมัดต้องระวังครับ เอาละครับล็อกได้แนบ วิชาน้อยวัยนั้นอายุ23ครับแหมกำลังเปรี้ยเลยครับเผลอก็แทงเข่าหน้าขาอีกต่างหาก วันนี้อายุ46นี่เป็นแหม่เศรษฐีใหญ่ครับธุรกิจนี่ เฉียด100 ล้านครับ ผุดผาดน้อย43ก็ เป็นครูมวยอยู่ที่ฝรั่งเศสก็มีความสุขตามอัตภาพวางแข้งซ้ายสวยมาก ผุดผาดน้อยนี่เป็นเพื่อน love เพื่อนรักนะครับกับชัดชัยพหลแพทย์ครับโค้ชฟุตบอลชุดดรีมทีมที่ยิ่งใหญ่โด่งดังตอนนี้แหละครับ เมื่อก่อนนี่แหมคู่นี้พอเที่ยวด้วยกันนี่เมาได้ที่นี่ต้องกอดคอกันร้องไห้ครับ ร้องไห้เป็นประจำถือว่าเป็นนักเตะรูปหล่อและเจ้าน้ำตาพอๆกันนะครับ อัธยาศัยดีด้วยกันทั้งคู่เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะครับทั้งคุณชัดชัยพลแพทย์แล้วก็ผุดผาดน้อยวรวุฒิ เหน็บมาดูครับผุดผาดน้อยโดนลูกล็อกเอวอัดบนอีกต่างหากดูครับ ขวาล็อกเอวซ้ายอัดบน เตะกลายข้างล่างโอ้โหตรงนี้แทงแรงมากครับ ไหวไม่ไหวครับผุดผาดน้อยกำลังสดขึ้นมาเจอ ยอดมวยในยุคนั้นในพิกัดนี้ครับวิชาน้อยพรทวี วางแข้งซ้ายหมดยกที่3มาดูภาพช้าครับ เตะหลุด ผาดน้อยนี่แข้งซ้ายนี่แรงครับ ยกที่4ครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้ไม่มียก5ครับ ยกที่4ขึ้นมานี่วิชาน้อยมาเล่นขู่เลยครับวิ่งชนแทงหน้าขาครับดูครับเตี้ยกว่าแทงหน้าขาคุณผาดน้อยรีบโหนเลยครับเหน็บเอไว้เลยครับ หลบหน้าขาหนีเลยครับ วางแข้งซ้ายท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้ครับ นี่คือภาคแรกหรือว่าไฟแรกของวิชาน้อยผุดผาดน้อย วางแข้งซ้ายโอ้โหโดนขวาหล่นเลยครับ กรรมการนับ10เลยครับแวบเดียวครับดูครับ โอ้โห นี่เชิดศักดิ์ศรีเมืองนนท์ครับพี่ชายของวิชาน้อยก็ขึ้นมาโอ้โหดูครับผุดผาดน้อย กำลังรุ่งขึ้นมาครับ เจอเต็มเต็มเลยนะครับ หลับเลยครับ แหมภาพช้าในยุคนั้นเราก็ดูไม่ทันเลยครับมุมมันไม่ได้ด้วยครับนี่ครับ โอ้แหวกแข้งซ้ายเข้าไปยิงเลยก็ดูครั้งครับเตะซ้ายพอซ้ายลงปั๊บ หมัดขวาลั่นเลยครับ หลับเลยครับ โอ้โหกรรมการนับ10วิชาน้อยพรทวีเป็นผู้ชนะน็อกในยกที่4ครับ มวยคู่นี้จะมีภาคต่อไปนะครับ